ได้พบกับพระอรหันต์หลายรูปเลยทีเดียว หนึ่งในนั้นก็คือ พระอรหันต์หลวงปู่เหรียญวรลาโภ ซึ่งอาจารย์ได้นั่งสมาธิต่อหน้าท่าน รับฟังธรรมเทศนาจากท่าน เกือบร้อยครั้งเลยทีเดียวนะ การที่เราได้ปฏิบัติวัดถาก ถวายปัจจัยทายทานต่างๆกับพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่เหรียญ เราก็ได้ทำอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย ตลอดชีวิตของเรา หลังจากที่เรามีโอกาสก็ได้เข้าไปพูดคุยสนทนาธรรมกับพระเดชพระคุณท่านเป็นการส่วนตัว ซึ่งหลวงปู่เหรียญท่านได้แสดงธรรมถึงสภาวะของจิตสงบเต็มภูมิ น้อยครั้งที่ท่านจะพูดถึงรายละเอียด แต่พออาจารย์ได้เล่าถึงสภาวะนี้ และอธิบายรายละเอียดอย่างเต็มที่แล้วนะ ก็มีสภาวะที่ตรงกันทุกประการ ก็คือจิตสงบนั้นรวมพับลงสู่ท่ามกลางอก ร่างกายมีอยู่ก็เหมือนกับไม่มีเลยทีเดียวนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกประการหนึ่ง ลักษณะของจิตมีรังสีออกมาโดยรอบสว่างไสวเรืองรอง มีความสบายอย่างบอกไม่ถูกนะ แล้วก็มีความประภัสสรผ่องใสเกลี้ยงเกลา สะอาดสะอ้านเป็นหนึ่ง ไม่เคลื่อนไหวไปที่ใดที่หนึ่งเลย สงบตั้งมั่นอยู่ท่ามกลางอก ซึ่งสภาวะที่เข้าถึงจิตสงบอันนี้แล้วเนี่ย ก็จะเกิดสมาธินิมิตอย่างแปลกประหลาดขึ้นมา ซึ่งอาจารย์ก็ได้เข้าไปกราบเรียนท่าน ถึงสมาธินิมิตที่เราประสบพบโดยตรง ในต่างมิติต่างภพภูมินั้นๆ ปรากฏว่าหลวงปู่เหรียญท่านยืนยันรับรองในสมาธินิมิตนี้ เป็นที่อัศจรรย์มากเลย ซึ่งถ้าใครไม่ถึงจิตสงบแล้ว สมาธินิมิตนี้ก็จะยังไม่เกิดขึ้นนะ เรียกว่าเป็นสภาวะของสติที่แนบเข้าไปถึงจิต ที่หลวงปู่เหรียญท่านกล่าวชมอาจารย์ว่า สติดีมีกำลังมากเลย สามารถทำให้เข้าไปถึงจิตได้ จิตอยู่ที่ไหนสติอยู่ที่นั่น สติอยู่ตรงไหน จิตอยู่ตรงนั้น เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้นะ ท่านชื่นชมมาก